สามเรื่องที่เราอยากบอกก่อนไปภูกระดึงครับ เมื่อต้นเดือนตุลาคมผมไปภูกระดึงมาครับ แล้วก็นี่เป็นการขึ้นภูกระดึงครั้งแรกของผมด้วย วันนี้มี สาม เรื่องที่อยากจะแนะนำสำหรับคนไปภูกระดึงครั้งแรกครับ อย่างแรกจะเป็นเรื่องของความยากง่ายของเส้นทางครับ ส่วนตัวผมให้ที่นี่อยู่ในระดับปานกลางครับ สิ่งที่ทำให้ง่ายลงก็คือ ระหว่างทางมีจุดพักแล้วก็ร้านค้าให้ซื้ออาหารเครื่องดื่มเติมพลังกันครับ และก็ที่ลานกางเต็นท์มีอุปกรณ์ให้เช่า มีห้องน้ำมีร้านอาหารทำให้เราไม่ต้องเตรียมตัวมากครับ แต่ถ้าวัดเฉพาะกันที่การเดิน ผมว่าที่นี่เดินชันแล้วก็ไกลพอสมควรเลยครับ จากจุดเริ่มเดินไปที่หลังแปแต่ระดับความชันประมาณ หนึ่งพัน เมตร ระยะทาง ห้าจุดห้า กิโล และหลังจากถึงหลังแปแล้ว เรายังต้องเดินทางลาบต่อไปอีก สาม กิโล เพื่อไปยังลานกางเต็นท์วังกวาง วันต่อมาถ้าเราจะเดินจากลานกางเต็นท์ไปยังผาลมสักระยะทางไปกลับจะถึงประมาณ ยี่สิบ กิโลเลยครับ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมร่างกายมาให้พร้อมหน่อยนะครับ อย่างที่สองสำหรับปีนี้บนยอดภูจะเปิดให้ท่องเที่ยวดังนี้ครับ จะมีผานกแอ่นเปิดให้เข้าชมหนึ่งรอบเวลาตีห้าน้ำตกถ้ำใหญ่เปิดให้เข้าชมหนึ่งรอบเวลา สิบโมงเช้า ในส่วนของเส้นทางเดินเลียบหน้าผาสามารถเดินได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าต้องกลับจากผาลมสักมาก่อนเวลาบ่ายสี่โมงเย็นครับ อย่างที่สามภูกระดึงแต่ละช่วงเวลาบรรยากาศไม่เหมือนกันครับ อย่างที่ผมมาช่วงปลายฝนต้นหนาวคือประมาณเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน ป่ายังเขียวชอุ่ม มีเมฆหมอก แล้วก็น้ำตกยังมีน้ำ ส่วนถ้ามาช่วงหน้าหนาวคือประมาณเดือนธันวาคมถึงมกราคม ก็จะได้สัมผัสอากาศที่หนาวเย็น แล้วก็สามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตกได้อย่างชัดเจนครับ ทุกคนมีประสบการณ์และความทรงจำเกี่ยวกับภูกระดึงอย่างไร มาพูดคุยกันได้นะครับ